โน้ตบุ๊กจอใหญ่ฟีเจอร์ครบมีออฟฟิศแท้ถาวรกับ ASUS Vivobook เอส สิบหก ปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้ที่มาพร้อมกับ Intel Core Ultra สองร้อย รหัส H ประสิทธิภาพเนี่ยแรงเท่าพวก gaming โน้ตบุ๊กเลยนะ ซึ่งมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง สิบหก นิ้ว เต็มตา สัดส่วน สิบหก ต่อ สิบ Full เอช ดี ไอ พี เอส Refresh Rate เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ลื่นๆเลยกล้องเว็บแคมเนี่ยอัปเกรดมาแล้วเป็นความละเอียด Full เอช ดี มี Privacy Shutter และ ไอ อาร์ Camera สามารถสแกนใบหน้าปลดล็อกตัวเครื่องได้ด้วยนะ คีย์บอร์ดเนี่ยก็มีไฟ backlit สีขาวพร้อมแป้นตัวเลขด้านขวา สามารถเปิด Google Chrome ใช้งานหลายแท็บเนี่ยได้ชิวๆ อีกทั้งยังสามารถอัปเกรดแรมเพิ่มได้อีกหนึ่งแถวด้วยนะ ลำโพงนี้ก็เป็นระบบเสียง Dolby Atmos เสียงดังฟังชัด และสิ่งที่ชอบมากๆเลยบนเครื่องนี้นะครับ ก็คือตัวพอร์ตเชื่อมต่อของเขาเนี่ยให้มาเยอะครบครัน ยู เอส บี-C ทั้ง สอง ช่องนี้เนี่ยสามารถต่อจอแยกก็ได้ ชาร์จไฟก็ได้ด้วยแบบ Full Function เลย น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลไม่หนักมาก ประกันก็เป็นแบบ On-Site Service สาม ปีเต็ม อีกทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วยนะใน หนึ่ง ปีแรก ในราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาดีใช้ได้เลย